สวัสดีครับมื้อนี้บ้านนาสิมาก้อยปลากระเดือดครับ ก้อยปลากระเดือด ปลากระเดือดหน่อย เดี๋ยวให้ฟักจักหน่อยไปคันมดแดงครับ นี่ครับฟักจักหน่อยบัดนี้ครับ ใส่เกลือเข้าไปแล้วก็สิ มาคั้นมดแดงครับ มาคั้นมดแดง แล้วคั้นมดแดงพี่น้องเบิ่งครับมาก้อยปลาครับมื้อนี้ ก้อยปลา ปลากระเดือดครับปลาขี้เดือด ตามไป คั้นมดแดงเลยครับ มาพอแล้วครับห้างมดแดงครับ ห้างใหญ่ๆเลย ห้างใหญ่ๆ ใส่ได้หลายโลดครับขันออกมันจัง มันจังสุกครับ จังลวกจังสุก จังงานผุดีครับ เดี๋ยวบานหน้าสิมาขันให้พี่น้องเบิ่ง แต่ว่าตอนขันนี่สิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งนะครับ เพราะมันเกิดสิกัดสิยุ่งยากแฮงครับ มาคนเดียวครับ เดี๋ยวไปขันกันเลยครับขันเดียวสิ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งใหม่ครับ ขันมาแล้วเรียบร้อยพี่น้อง
ฝีมือมันบ่มีช่องน้ำเขาดอกบอนี่
ขันมาแล้วเรียบร้อย
กะจี
ก็อยากเป็นตอนจังหน่อยอยู่
อืมต้องกะจีกันนั่น
ครับเดี๋ยวจะไปปรุงครับแต่ปรุงว่าเป็นเป็นตาแซ่บซ้ำใด
สั่งติดตามมันนำเอาลบ
ใส่เครื่องปรุงหัวหอมนะพี่น้อง นี่ ซีกให้เบิ่ง ข้าวคั่วหัวหอม แล้วยังมาคน ก้อยเรียบร้อยพี่น้อง ก้อยเรียบร้อย ทีมก่อนหมด แบบหลายพูนจานเลย ต้องเผาปลาตำแก้ว ใส่หัวหอมเข้าไป หัวหอมเข้าไป จีน้ำมันนะ แค่นี้ละพี่น้องคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับ กินก่อน ปลายสามเดี๋ยวสั้นเบาหวานขึ้นนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม บ้านหน้าน้ำนะครับ ส่วนเบาจ้ามา ได้ยังมาเนาะบอกพี่
ครับลูกครับ
ไปเก็บเอาพริกมาเก็บหอดใบหางามาเลยครับ โอ้ครับ เบาจาผ้าลวงครับ ขันลวงครับเป็นสั้นครับ เอาซ้ำนี่พี่น้องครับ ผมเบาหวานขึ้นแล้วครับ ผม กินก่อนครับบัดดีครับ เยี่ยมไปครับ